สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับอยู่กับวิชาทัศนศิลป์ป .5 กับครูอานนท์เช่นเคยนะครับยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 พื้นฐานงานศิลป์ วันนี้มาด้วยเรื่องความกลมกลืน ความกลมกลืนเป็นการนำทัศนธาตุทางศิลปะมาจัดองค์ประกอบศิลป์ให้มีความสัมพันธ์กลมกลืนกัน สนับสนุนซึ่งกันและกันเข้ากันได้ดีและไม่ขัดแย้งกัน ความกลมกลืนมีอยู่ด้วยกัน 6 ลักษณะ ได้แก่ ความกลมกลืนด้วยเส้น ขนาด รูปร่างรูปทรง ค่าน้ำหนักของแสงเงา ลักษณะผิว และสี เดี๋ยวเรามาดูแต่ละลักษณะกันเลยครับ ความกลมกลืนด้วยเส้น เป็นการใช้เส้นลักษณะเดียวกัน หรือมีทิศทางเดียวกัน มาจัดรวมกันทำให้เกิดความกลมกลืน ความกลมกลืนด้วยขนาด เป็นการจัดองค์ประกอบศิลป์ในลักษณะการใช้ขนาดของรูปทรงที่ใกล้เคียงกัน และลดหลั่นกัน มาจัดรวมกันทำให้เกิดความรู้สึกแตกต่าง แต่เกิดความรู้สึกกลมกลืนกัน ความกลมกลืนด้วยรูปร่างรูปทรง เป็นการนำรูปร่างรูปทรงที่มีลักษณะเหมือนกัน หรือลักษณะใกล้เคียงกัน มาจัดรวมกันทำให้เกิดความกลมกลืน ความกลมกลืนด้วยค่าน้ำหนักของแสงเงา เป็นการจัดค่าน้ำหนักของแสงเงาให้มีความสัมพันธ์กลมกลืนกัน โดยการไล่น้ำหนักอ่อนไปหาแก่ ความกลมกลืนด้วยลักษณะผิว เป็นการจัดองค์ประกอบศิลป์โดยการนำเอาลักษณะผิวหรือพื้นผิวที่มีความเหมือนกัน หรือใกล้เคียงกัน มาจัดรวมกันเพื่อให้เกิดความกลมกลืน และสุดท้าย ความกลมกลืนด้วยสี เป็นการนำสีที่อยู่ในวรรณะเดียวกัน หรือสีที่ใกล้เคียงกัน มาจัดองค์ประกอบให้ประสานกลมกลืนกันนั่นเอง เอาละครับนักเรียน หลังจากที่เราได้รู้แล้วว่า ลักษณะความกลมกลืนแตกต่างกันอย่างไร มีการใช้อะไรบ้าง เหมือนเดิมครับ ครูนนท์ก็จึงให้นักเรียนทุกคนได้วาดรูปลงในกระดาษ แล้วก็ส่งงานมาเหมือนเดิม โดยระบุชื่อชิ้นงานนั้นว่าเป็นลักษณะความกลมกลืนของอะไร ความกลมกลืนด้วยเส้น ความกลมกลืนด้วยขนาด ก็ระบุมาให้ชัดเจน พร้อมเขียนชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนให้เรียบร้อยก่อนส่ง ครับ คุณนนท์ก็ฝากอีกหนึ่งชิ้นงานในวิชาทัศนศิลป์หรือว่าศิลปะนั่นแหละนะครับ ฝากนักเรียนอีกหนึ่งชิ้นงานในสัปดาห์นี้เรื่องของความกลมกลืนสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ฝากงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ